สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูยีนค่ะ ในวิชาคณิตศาสตร์สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่หน่วยที่ 2 ค่ะ ในเรื่องอัตราส่วน สัดส่วน และร้อยละค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ คือเรื่องบทประยุกต์ค่ะ ซึ่งบทประยุกต์นะคะครูจะแบ่งเป็น 3 หัวข้อ 1 คือเรื่องการเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิ 2 การย่อขยาย 3 เรื่องของภาษีค่ะ มาดูเรื่องการเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิกันก่อนนะคะ ในประเทศไทยของเรานะคะ จะมีองศาหนึ่งคือองศา C หรือองศาเซลเซียสนั่นเองนะคะ ซึ่งมีจุดเยือกแข็งอยู่ที่ 0 องศาเซลเซียสค่ะ และมีจุดเดือดอยู่ที่ 100 องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยน่าจะพอรู้มาแล้ว แต่จะมีอีกองศาหนึ่งคือองศา F ในโจทย์ข้อนี้นะคะ ซึ่งเรียกว่าองศาฟาเรนไฮต์ค่ะ มีจุดเยือกแข็งอยู่ที่ 32 องศาฟาเรนไฮต์และมีจุดเดือดอยู่ที่ 212 องศาฟาเรนไฮต์นั่นเองค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันค่ะ ดินแดนแถบทะเล阿拉สกาและไซบีเรีย เป็นเขตที่มีอากาศหนาวมากจนมีน้ำแข็งปกคลุมตลอดทั้งปี บางครั้งเนี่ยมีอุณหภูมิลดต่ำลงถึง-50 องศาฟาเรนไฮต์ทำให้สัตว์ที่อาศัยอยู่เนี่ย เช่น กวางคาริบู และกวางเรนเดียร์เนี่ยต้องย้ายถิ่นฐานค่ะ จงหาว่าที่อุณหภูมิดังกล่าวเนี่ย ถ้าเรามาวัดเป็นองศาเซลเซียสเนี่ยจะได้เท่าไหร่ค่ะ เรามาดูวิธีทำค่ะ เราจะมีสูตรในการเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิกันอยู่นะคะ จากสูตร C ส่วน 5 เท่ากับ F ลบ32ส่วน9ค่ะ C ตรงนี้ของเราคือแทนองศาเซลเซียส F แทนองศาฟาเรนไฮต์นั่นเองค่ะ เราต้องการรู้ว่าถ้าอุณหภูมิดังกล่าวเนี่ยวัดเป็นองศาเซลเซียสจะได้เท่าไหร่ เราต้องการทราบตัว C ใช่ไหมคะ เรายังไม่ทราบค่าตัว C นะ ก็จะเป็น C ส่วน 5 เหมือนเดิม F ในที่นี้ของเรานะคะ แทนองศาฟาเรนไฮต์ซึ่งโจทย์กำหนดมาว่าอุณหภูมิลดต่ำลงถึง-50 องศาฟาเรนไฮต์เพราะฉะนั้น F จะแทนด้วย-50 ค่ะ ลบ32ส่วน 9 นั่นเอง C เรายังไม่ทราบก็ติดไว้เหมือนเดิมเป็น C ส่วน 5 เท่ากับลบ50ลบ32 เราต้องนำมา เก่งมากค่ะนำมาบวกกันแล้วก็ตอบเป็นเครื่องหมายติดลบนะคะ 50 บวก 2 2บวก0ได้ 2 5บวก3ได้ 8 นะคะ ก็เป็น 82 แต่ว่าคำตอบต้องติดลบนะคะ ก็จะเป็นลบ82ส่วน 9 ทีนี้เป็นสัดส่วนที่เท่ากัน เรารู้ว่าเวลาจะหาค่าเนี่ยเราต้องแก้สมการ โดยการคูณไขว้นั่นเอง ก็จะเป็น c คูณ 9 เท่ากับลบ82คูณ 5 นะคะ ทีนี้เราต้องการทราบค่าตัว c ใช่ไหมคะ แต่ c เนี่ยดันคูณอยู่กับ 9 เพราะฉะนั้นต้องทำยังไงคะ ถูกต้องค่ะ เราต้องนำ 9 มาหารทั้งสองข้างของสมการนะคะ ก็จะเหลือ c เพียงตัวเดียวเพราะ 9 ตัด 9 แล้วนะ ลบ82คูณ 5 หารด้วย 9 นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาคิดกัน เราเอาลบ82คูณ 5 ก่อนนะ 5คูณ2ได้ 10 5คูณ8เป็น 40 บวกทดอีก 1 เป็น 41 นะคะ ก็คือ 410 นั่นเอง และเราหารด้วย 9 นะ ก็เป็น 410 หารด้วย 9 ค่ะ 9 หาร 4 ไม่ได้นะ ใส่ 0 ทีนี้ 9 ก็มาหาร 41 9 เท่าไหร่คะ 9 4 นั่นเองค่ะ ได้ 36 นะ แล้วก็ลบกัน อย่างนี้เลย ก็เหลือ 5 นะคะ แล้วก็ดึง 0 มา 9 5 45 นะคะ แล้วก็เหลือเศษ 5 เหมือนเดิม เราก็ใส่ทศนิยม แล้วก็เติม 0 แบบนี้เลยนะ 9 5 45 นะคะ ทีนี้เรารู้แล้วว่ามันจะ 5 ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็นำมาต่อ แสดงว่า c เท่ากับ 45.55 นั่นเองค่ะ แสดงว่าเรารู้แล้วว่า c เนี่ยมีค่าเท่ากับ 45.55 นะคะ เพราะฉะนั้นที่อุณหภูมิลดต่ำลงถึงลบ50 องศาฟาเรนไฮต์เนี่ย จะเท่ากับ 45.55 องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ เราก็มาตอบเลยค่ะ 45.55 องศาเซลเซียสค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับข้อนี้เลยค่ะ ก็จะมีสูตรในการเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิอยู่นะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามารู้เรื่องของการย่อขยายนะ โจทย์ข้อ 2 ค่ะ เมื่อกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง AB ยาว 4 เซนติเมตร เป็นรูปต้นแบบนะคะ จงหาความยาวรูปย่อที่ 40% และความยาวของรูปขยาย 150% ของรูปต้นแบบนี้ค่ะ เรามาทำความยาวรูปย่อ 40% ก่อนนะ วิธีทำค่ะ ให้รูปย่อ 40% มีความยาว n เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าที่รูปย่อ 40% เนี่ยมีความยาวเท่าไหร่ เราเลยให้เป็น n เซนติเมตรนะ รูปย่อ 40% รูปย่อ 40% หมายความว่าอะไร หมายความว่าอัตราส่วนของความยาวของส่วนของเส้นตรงที่ได้เนี่ยต่อความยาวของส่วนของเส้นตรง AB รูปย่อ 40% เนี่ยก็จะเป็น 40 ต่อ 100 หรือ n ต่อ 4 นั่นเองค่ะ n ต่อ 4 นี่คือความยาวที่เรากำหนดกับ4เซนติเมตรเนี่ยที่เป็นความยาวของรูปต้นแบบนะคะ เรามาเขียนเป็นสัดส่วนค่ะ เขียนเป็นสัดส่วน ได้ดังนี้ ก็คือ n ส่วน 4 เท่ากับ 40 ส่วน 100 นั่นเองค่ะ เราก็คูณไขว้นะคะ เป็น n คูณ 100 เท่ากับ 40 คูณ 4 ค่ะ ทีนี้เราต้องการความยาว n เพียงตัวเดียวใช่ไหมคะ แต่ n เนี่ยคูณอยู่กับ 100 เพราะฉะนั้นต้องทำยังไงคะ เก่งมากค่ะ เราต้องนำ 100 มาหารทั้งสองข้างของสมการนะคะ อันนี้ก็จะเหลือ n ตัวเดียวเท่ากับ 40 คูณ 4 หารด้วย 100 นะคะ ซึ่งเรามาคิดเลขนะ 40 คูณ 4 4 คูณ 0 ได้ 0 4 คูณ 4 ได้ 16 นั่นเองค่ะ ก็ได้ 40 คูณ 4 เนี่ยคือ 160 ทีนี้เราต้องหารด้วย 100 ใช่ไหมคะ เราก็ 160 ตั้งหารด้วย 100 ค่ะ ได้ 1 ครั้งนะคะ คือ 100 แล้วก็ลบแล้วเหลือ 60 นะ เราใส่จุดเติม 0 100 หาร 600 ได้ 6 ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นนี่มีเศษเป็น 0 แล้ว n จะเท่ากับ 1.6 นั่นเองค่ะ เอาเรารู้แล้วว่ารูปย่อ 40% เนี่ยมีความยาว 1.6 เซนติเมตรนะคะ เราก็ตอบเลยว่า รูปย่อ 40% มีความยาว ที่เรากำหนดให้เป็น n เซนติเมตรซึ่งเราคิดค่า n มาได้แล้วว่าคือ 1.6 นั่นเองค่ะ 1.6 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปเรามาดูความยาวของรูปขยายค่ะ เดี๋ยวครูแบ่งครึ่งนะ ก็เราให้ รูปขยาย 150% มีความยาว ครูให้เป็น m แล้วกัน m เซนติเมตร เพราะว่าเราไม่รู้ว่ารูปขยาย 150% เนี่ยมีความยาวเท่าไหร่นะคะ เรารู้แค่รูปต้นแบบนะ รูปขยาย 150% รูปขยาย 150% คืออะไร รูปขยาย 150% เนี่ยคืออัตราส่วนของความยาวของส่วนของเส้นตรงที่ได้ต่อความยาวของส่วนของเส้นตรง AB ซึ่งเป็น 150 ต่อ 100 หรือ m ต่อ 4 นั่นเองค่ะ m ก็คือความยาวที่เราต้องการต่อ 4 ก็คือความยาวของรูปต้นแบบนั่นเองค่ะ เราก็มาเขียนเป็นสัดส่วน ได้ดังนี้ ก็จะได้ m ต่อ 4 ก็คือ m ส่วน 4 เท่ากับ 150 ต่อ 100 คือส่วน 100 นั่นเองค่ะ เราก็มาคูณไขว้นะคะ เป็น m คูณ 100 เท่ากับ 150 คูณ 4 ค่ะ ทีนี้เราต้องการความยาว m ใช่ไหมคะ เราต้องมี m เพียงตัวเดียว 100 คูณอยู่ก็นำ 100 มาหารทั้งสองข้างของสมการนะคะ ก็จะเหลือ m ตัวเดียวเท่ากับ 150 คูณ 4 หารด้วย 100 นั่นเองค่ะ เรามาคิดเลขค่ะ 150 คูณ 4 4 คูณ 0 ได้ 0 4 คูณ 5 ได้ 20 นะคะ 4 คูณ 1 ได้ 4 บวกอีก 2 เป็น 6 นั่นเอง 150 คูณ 4 เนี่ยได้ 600 แต่เราต้องหารด้วย 100 นะ เราก็นำ 600 ตั้งหารด้วย 100 100 หาร 600 เนี่ยได้ 6 ครั้ง ก็ได้ 600 เลยนะ ก็เหลือเศษเป็น 0 เพราะฉะนั้น m เนี่ยจะเท่ากับ 6 นั่นเองค่ะ เราก็รู้แล้วว่า m เนี่ยเท่ากับ 6 แสดงว่ารูปขยายที่ 150% เนี่ยจะมีความยาว 6 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เราก็ตอบได้เลยว่า รูปขยาย 150% มีความยาว m เซนติเมตรก็คือ 6 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่ารูปต้นแบบเนี่ยคือ 4 เซนติเมตร เราก็มาคิดสัดส่วนนะคะ ของรูปย่อกับรูปขยายนั่นเองค่ะ เรามาดูเรื่องของภาษีนะคะ ภาษีเงินได้ของบุคคลธรรมดาจะแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ประเภทแรก เงินได้ที่พึงประเมิน เป็นเงินได้ต่างๆตามที่กฎหมายกำหนดตลอดปีภาษีค่ะ เช่น เงินเดือน ค่าจ้าง บำนาญ 2 ค่ะ ค่าใช้จ่าย เป็นเงินค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่มีเงินได้ที่สามารถนำไปหักเงินได้พึงประเมินตามกฎหมายกำหนดเรียบร้อยแล้ว 3 ค่ะ ค่าลดหย่อน เป็นเงินตามอัตราที่กฎหมายกำหนด ซึ่งผู้ที่มีเงินได้สามารถหักจากผู้ที่มีเงินได้พึงประเมิน หลังจากที่นำไปหักค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ เช่น ค่าลดหย่อนบุตร เบี้ยประกันชีวิตค่ะ 4. เงินได้สุทธิ เป็นเงินได้พึงประเมินที่เหลือจากการหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนตามข้อ 2 และข้อ 3 เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับตารางอันนี้นะคะ เป็นตารางเงินได้สุทธิของปีพ.ศ. 2560 นะคะ เรามาดูตารางกันค่ะ แถวแรกนะคะ เขาบอกว่าเงินได้สุทธิอยู่ที่ 0 ถึง 150,000 บาทเนี่ย เสียอัตราภาษีเนี่ย 5% แต่เราไม่จำเป็นต้องเสียค่าภาษีนะคะ เพราะว่าเป็นข้อยกเว้นนะ ถ้าเราได้เงิน 0 ถึง 150,000 บาท จะไม่ต้องเสียค่าภาษีนั่นเองค่ะ เป็น 0 บาท แต่ถ้าเกิน 150,000 บาทถึง 300,000 เนี่ย จะต้องเสียภาษีเนี่ย 7,500 บาทนั่นเอง แต่ถ้าเกิน 300,000 ถึง 500,000 บาท ก็จะต้องเสียเงินภาษี 27,500 บาทนั่นเองค่ะ ถ้าเกิน 500,000 ถึง 750,000 บาท จะต้องเสียเงินภาษี 65,000 บาทนะคะ เรามาดูข้อ 3 ค่ะ ในปีพ.ศ. 2560 นะคะ ชูก้ามีเงินได้สุทธิ 84,000 บาท ชูก้าจะต้องเสียภาษีเงินได้เท่าไหร่นะคะ เราลองดูตารางค่ะ จากตารางสำหรับการคำนวณภาษีเงินได้สุทธินะคะ เงินได้สุทธิของชูก้าเนี่ย อยู่ที่เท่าไหร่คะ อยู่ที่ 84,000 บาทนะคะ เงินได้สุทธิ 84,000 บาทนะ เราก็มาดูตารางเลย ซึ่งอยู่ในช่วงไหนคะ อยู่ในแถวแรกค่ะ อยู่ในช่วง 0 ถึง 150,000 บาทนั่นเองค่ะ เงินของชูก้าเนี่ยอยู่ในช่วงแรกนะคะ ช่วง 0 ถึง 150,000 บาท ซึ่งจากที่เราอ่านเนี่ย เขาจะได้รับการยกเว้นการเสียภาษีเงินได้นะคะ แสดงว่าชูก้าเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีเงินได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็ ตอบได้เลยว่า ในปีพ.ศ. 2560 นะคะ ชูก้า ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ค่ะ อันนี้นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ คือเราดูตารางภาษีเงินได้ได้นะคะ คือชูก้าเนี่ยได้เงินสุทธิอยู่ที่ 84,000 บาท ซึ่งอยู่ในช่วงแรกค่ะ ช่วงของ 0 ถึง 150,000 บาท ซึ่งจะไม่เสียภาษีเงินได้นั่นเองค่ะ ก็คือ 0 บาทนั่นเอง แสดงว่าเราสามารถตอบได้เลยว่า ในปีพศ 2560 เนี่ย ชูก้าไม่ต้องเสียภาษีเงินได้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ตารางเดิมนะคะ ภาษีเงินได้ของปีพศ 2560 นะคะ เราดูตารางเดิมค่ะ ข้อ 4 ค่ะ ในปีพศ 2560 นำจุนมีเงินได้สุทธิ 514,000 บาท และถูกหักภาษีณที่จ่ายไว้ไปแล้ว 38,500 บาทค่ะ นำจุนเนี่ยต้องชำระภาษีเพิ่มเติมหรือขอคืนเงินภาษีส่วนที่ชำระไว้เกินเท่าใดค่ะ เราต้องมาคำนวณก่อนนะคะ เรารู้ว่านำจุนเนี่ยมีเงินได้สุทธิ 514,000 บาท ซึ่งเรารู้ว่านำจุนต้องเสียภาษีเงินได้แน่นอน เพราะเกิน 150,000 บาทนะคะ ทีนี้นำจุนเนี่ยถูกหักไว้แล้ว 38,500 บาท แต่เราต้องมาคำนวณค่ะว่านำจุนเนี่ยจะต้องจ่ายมากหรือน้อยกว่า 38,500 บาทที่จ่ายไว้แล้วนะคะ เรามาดูวิธีทำค่ะ วิธีทำนะคะ เราดูว่านำจุนเนี่ยมีเงินได้สุทธิอยู่ที่เท่าไหร่คะ จากโจทย์ ใช่แล้วค่ะ อยู่ที่ 514,000 บาทนะคะ เรารู้ว่านำจุนเนี่ยมีเงินได้สุทธิ 514,000 บาท จากตารางเงินได้สุทธินะคะ เราต้องมาวิเคราะห์แถวไหนคะ ใช่แล้วค่ะ แถวเกิน 300,000 ถึง 500,000 บาทนั่นเอง เรามาดูตารางนี้นะคะ 300,000 ถึง 500,000 บาท เรารู้ว่านำจุนเนี่ยต้องจ่ายเงิน 27,500 บาทใช่ไหมคะ แสดงว่า นำจุนเนี่ยต้องเสียภาษีรวม 27,500 บาทนั่นเองนะคะ ในช่องนี้ช่อง 300,000 ถึง 500,000 บาทนั่นเอง แต่ทีนี้เงินของนำจุนเนี่ยจริงๆมันคือ 514,000 บาท แต่ในช่องนี้คือการจ่ายไปแค่ 500,000 บาท เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูว่าช่วงเงินได้สุทธิของนำจุนเนี่ยจะเหลือที่ต้องเสียภาษีอีกกี่บาทนะคะ เราก็มาคิดเลย เหลือเงินได้สุทธิ ก็ต้องเอา 514,000 บาท ลบด้วย 500,000 บาทที่เราจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือ 500,000 บาทนะ พอเรารู้ว่าถ้า 500,000 เนี่ยเราจะจ่าย 27,500 บาท เพราะฉะนั้นต้องลบกัน 514,000 ลบด้วย 500,000 ก็ต้องเหลือ 14,000 นะคะ เรารู้แล้วว่าตอนนี้ นำจุนเนี่ยเหลือเงินได้สุทธิ 14,000 บาทที่ยังไม่ได้จ่ายนะ ซึ่งอยู่ในช่วงเงินได้สุทธิที่เกิน 500,000 ถึง 750,000 บาท เราดูช่องนี้นะคะ และเราก็รู้ว่าเราต้องจ่ายอัตราภาษีเนี่ยอยู่ที่ 15 เพราะฉะนั้นเราจะต้องเสีย ภาษีในอัตรา 15% ซึ่งคิดเป็นเงินเท่าไหร่ เราต้องนำ 15% คือ 15 ส่วน 100 คูณกับที่เราเหลือคือ 14,000 บาทนะคะ เราก็ทำการคูณกันเลยนะ ซึ่งครูคูณเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันได้อยู่ที่ 2,100 บาทนะคะ ซึ่งเรียนต้องคิดเลขนะ คือนำ 15 เนี่ยคูณ 14,000 แล้วก็หารด้วย 100 นะคะ ซึ่งได้ 2,100 บาทนะ เรารู้แล้วว่าที่เกินมา 14,000 เนี่ย เราต้องจ่ายภาษีอีก 2,100 บาท ทีนี้เราต้องมาคิดว่านำจุนต้องเสียภาษีรวมทั้งสิ้นกี่บาทนะ นำจุน ต้องเสียภาษีรวมทั้งสิ้น ตอนแรกเรารู้แล้วว่านำจุนเนี่ยที่ 500,000 นำจุนเสียภาษีไปแล้ว 27,500 บาทนะ อันนี้คือที่ 500,000 นะ และมีเงินต่างอีก 14,000 บาท ซึ่งคิดเงินภาษีเรียบร้อยแล้วคือ 2,100 บาท เพราะฉะนั้นเราต้องนำมา บวกกันนั่นเองค่ะ เราก็นำมาบวกกันนะ เราก็เอา 27,500 บวก 2,100 นะคะ 5 บวก 1 เป็น 6 7 บวก 2 เป็น 9 29,600 บาทนะคะ อันนี้เราคิดเสร็จแล้วนะคะว่าถ้านำจุนได้เงินได้สุทธิ 514,000 บาทเนี่ยต้องเสียภาษีรวมทั้งสิ้น 29,600 บาทนั่นเองค่ะ แต่ทีนี้นำจุนเนี่ยถูกหักไว้แล้ว 38,500 บาท ซึ่งมันเกินกับความเป็นจริงที่นำจุนจะต้องจ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องให้นำจุนเนี่ยเรียกเงินขอเงินคืนภาษีส่วนที่เกินไป แล้วเกินไปกี่บาทล่ะ เราต้องนำที่เราจ่ายไว้แล้ว นำจุน ถูกหักภาษีไว้แล้ว 38,500 บาท ถูกต้องไหมคะ แสดงว่านั่นคือ นำจุนเนี่ย ต้อง ขอคืนเงินภาษีนะคะ จะคืนเท่าไหร่ก็เอาที่จ่ายไว้คือ 38,500 บาท ลบกับที่ต้องจ่ายจริงๆคือ 29,600 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งคิดเลขตรงนี้นะคะนักเรียนก็คิดเลขนะ นำ 38,500 บาท ลบออกด้วย 29,600 นะ ซึ่งครูคิดแล้วได้ 8,900 นั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็สามารถตอบได้เลยนะคะว่านำจุนต้องขอเงินคืนภาษีส่วนที่ชำระไว้เกิน 8,900 บาทนั่นเองค่ะ นำจุน ต้องขอคืน เงินภาษีส่วนที่ชำระไว้เกินนะคะ 8,900 บาทนั่นเอง ข้อนี้ก็ไม่ยากเลยค่ะ เราก็ต้องดูว่า นำจุนเนี่ยมีเงินได้สุทธิอยู่ที่เท่าไหร่ คือ 514,000 บาทนะ เราก็มาวิเคราะห์ก่อนว่าในเงิน 514,000 บาทเนี่ยจะต้องจ่ายภาษีเนี่ยเท่าใด ซึ่ง นำจุนเนี่ยจ่ายไปแล้ว 38,500 บาท เราก็ต้องมาดูว่า มันต้องจ่ายเพิ่มหรือว่าจ่ายลดยังไงนะคะ เราก็ต้องคิดเลขก่อน ซึ่งครูวิเคราะห์มาแล้วคือต้องขอเงินคืนส่วนที่ชำระไว้เกิน 8,900 บาทนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูต้องขอขอบคุณนักเรียนชั้นม.1 มากๆนะคะ ที่ตั้งใจเรียนของครู และก็อย่าลืมนำความรู้ในวันนี้นะคะ ไปทำใบงานแล้วก็ถ่ายรูปลงในกลุ่มไลน์ของเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ